โรคหนองใน สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้หมอช่วยคะ
เมื่อวานนี้ผมปัสสาวะแล้วมีน้ำข้นข้นสีเหลืองออกมาจากรูฉี่ และมีอาการแสบแสบขัดขัดครับคุณหมอ
น้องเริ่มมีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับ หลังจากไปเที่ยวกลางคืนน่ะครับ
จากผลตรวจปรากฏว่าน้องเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรคหนองใน ซึ่งสามารถเกิดได้ในทั้งเพศชายและเพศหญิง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ มีวิธีการรักษาให้หายได้ ว่าแต่เรามีแฟนหรือเปล่าคะ
ผมมีแฟนครับคุณหมอ แล้วแบบนี้แฟนผมจะติดด้วยมั้ยครับ
หมอแนะนำให้พาแฟนมาตรวจด้วยนะคะ เพราะถ้าหากมีอาการติดเชื้อจะได้รักษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื่องจากโรคหนองในเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณอวัยวะเพศ หลังจากติดเชื้อแบคทีเรียแล้ว ผู้ชายมักจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด และมีหนองไหลออกทางท่อปัสสาวะ ส่วนผู้หญิงที่ติดเชื้อโรคหนองใน จะมีอาการเป็นตกขาว ปัสสาวะแสบขัด หรือปวดท้องน้อย โดยเราจะสามารถติดเชื้อโรคนี้ได้จากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางหรือการมีออรัลเซ็กซ์ โดยน้องจะสามารถรักษาและป้องกันการแพร่เชื้อด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การรักษาความสะอาดอวัยวะเพศภายนอกให้สะอาดและไม่อับชื้น 2. ไม่ควรบีบหนองออก เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ 3. งดการมีเพศสัมพันธ์ทุกช่องทาง ด้วยวิธีเหล่านี้น้องก็สามารถป้องกันและรักษาโรคหนองในได้แล้วค่ะ